นาจุลาจาตุจีลังมหกามานามิหังอหังวันทามิสัพพธาพิมพาตาจักกะปปปเตนาจุลาจาตุจีลังมหกามานามิหังอหังวันทามิสัพพธาพิมพาตาจักกะปปปเต นาจุลาจาตุจีลังมหากามนามามิหังอะหังวันทามิสัพพธาพิมพาตาจักกะปปปเตนาจุลาจาตุจีลังมหากามนามามิหังอะหังวันทามิสัพพธาพิมพาตาจักกะปปปเต นาจุฬาจาตุจีลังมหกมานามิหังอหังวันทามิสัพพธาพิมพตาจักกะปปปเตนาจุฬาจาตุจีลังมหกมานามิหังอหังวันทามิสัพพธาพิมพตาจักกะปปปเต นาจุลาจาตุจีลังมหกามนามามิหังอหังวันทามิสัพพธาพิมพาตาจักกะปปปเตนาจุลาจาตุจีลังมหกามนามามิหังอหังวันทามิสัพพธาพิมพาตาจักกะปปปเต นาจุลาจาตุจีลังมหากามนามมิหังอะหังวันทามิสัพพธาพิมพาตาจักกะปปปเตนาจุลาจาตุจีลังมหากามนามมิหังอะหังวันทามิสัพพธาพิมพาตาจักกะปปปเต นาจุฬาจาตุจีลังมหกมานามามิหังอหังวันทามิสัพพธาพิมพตาจักกะปปปเตนาจุฬาจาตุจีลังมหกมานามามิหังอหังวันทามิสัพพธาเสยยังทัดจักกะปปปเต พุทธาธาตุปฏิติตังปันเนนะอหังวันธามิทุลโทปายาตุปุตตาตุลานุภาวะจิลังปฏิติตานันตะกับปัทฐานุปุระเทเวนะขุตตาวลพุตตาตุงจิลังอหังวันธามิตัง จินตาตุงเซตทาเนอหังวันธามิทุละโตเซยยังทัดจักปะปะเตพุทธาธาตุปทิติตังปะสันเนนะอหังวันธามิทุละโตปายาตุปูตาอตุลานุ ภาวะจีลังปฏิทิตตานันตะกับปัฏฐานะปุระเทเวนะกุฏตตาวัลพุตตาตุงจีลังอะหังวันธามิตังจินาตาตุงเซตธาเนอะหังวันธามิตุลตาโตเซยยังทัดจักกับปัป,ปเต พุทธาตุปติติตังปัสสันเนนะหังวันธามิทุระโทปายาตุปุตตาตุลานุปวะจิลังปติติตานันตะกับปัตานาปุระเทเวนะขุตตาวัลพุตตาตุงจิลังหังวันธามิตัง จินตาตุงเซตทาเนอหังวันธามิทุรโตเซยยังทัดจักกะปัปะเตพุทธาธาตุปติติตังปัสันเนนะอหังวันธามิทุรโตปายาตุปูตาอาตุลานุภาวะจิลังปติตติตานันตะกับ ปัทธานะปุระเทเวนะกุตาวรลพุทธตาตุงจิลังอหังวันธามิตังจินาตาตุงเซตะทาเนอหังวันธามิตุลโตเซยยังทัดจักขะปพปเต พุทธาธาตุปติติตังปสัสนเนนะอาหังวันธามิทูลโทปายาตุปูตาอตุลานุปาวะจีลังปติติตานันตะกับปัทธานะปุระเทเวนะขุตตาวัลพุทธาตุงจีลังอหังวันธามิตัง จินตาตุงเซตทาเนอหังวันทามิตุละโตเสยยังทัดจักขะปัปะเตพุทธาธาตุปติติตังปัสสันเนนะาหังวันทามิทุละโตปายาตุปูตาอตุลานุ ภาวะจิลังปฏิติตานันตะกับปัฏฐานะปุระเทเวนกุตตาวลาพุทธตาตุงจิลังอหังวันธามิตังจินาตาตุงเซตธาเนอหังวันธามิตุลตาโตเซยยังทัดจักกะพัป,ปเต พุทธาธาตุปฏิติตังปัจจันเนนะหังวันธามิทุลโทปายาตุปุตตาตุลานุป,ปาวะจิลังปฏิทิตตานันตะกับปัฏฐานปุระเทเวนะกุตตาวัลพุตตาตุงจิลังอหังวันธามิตัง จินตาตุงเซตทาเนหังวันธามิทุรโตเสยยังทัจักขะปัปปะเตพุทธธาตุปฏิติตังปัสสเนนะหังวันธามิทุลโตปายาตุปูตาอตุลานุภาวะจิลังปิติติตานันตะกับ ปัททานาปุละเทเวนะกุตตาวลพุทธตาตุงจิลังอหังวันทามิตังจินตาตุงเซตธาเนอหังวันทามิตุลโตเซยยังทัดจักกะปัปเต พุทธาาตุปทิติตังปัสสันเนนะหังวันธามิทุระโทปายาตุปูตาอาตุลานุปาวะจิลังปทิติตานันตะกับปัฏฐานะปุระเทเวนะขุตตาวลพุตตาตุงจิลังหังวันธามิตัง จินตาตุงเซตธาเนอหังวันธามิทุระโตเสยยังทัดจักกะปปะเตพุทธาธาตุปฏิติตังปัสสเนนะอหังวันธามิทุระโท ปายาตุปูตาอตุลานุปวะจีลังปฏิตตานันตะกับปัฏฐานะปุระเทเวนะกุตตาวัลพุตตาตุงจีลังอาหังวันทามิตังจินตาตุงเซตธาเนอาหังวันทามิตุลาโตเซยยังทัด จักขะปัปปะเตพุทธาธาตุปติติตังปัสสันเนนะหัง ah วันทามิทุลโทปายาตุปูตตาตุลานุภาวะจีลังปติติตานันตะกับปัฏฐานะปุระเทเวนะกุตตาวลพุตตาตุงจีลังอหังวันทามิตัง ah จินตาตุงเซตทาเนอหังวันทามิทุละโตเซยยังทัดจักปะปะเตพุทธาทาตุปฏิติตังปัสสันเนนะอหังวันทามิทุละโทปายาตุปูตาอตุลานุ ภาวะจีลังปฏิติตตานันตะกับปัฏฐานะปุระเทเวนะกุตตาวลพุทธตาตุงจีลังอะหังวันทามิตังจินาตาตุงเซตธาเนอะหังวันทามิตุลาโต